กดนานแล้วนะผมเข้ามาก็ฝากกดไลคก์กดแชร์เลยครับเด้อพี่น้องเด้ออ่าเข้ามาก็กกดไลคก์กดแชร์เลยครับเด้อพี่น้องเด้ออ่าสวัสดีครับผมนี่ไม่เทียบนะครับผมอยู่กับพเพื่อนของเราเป็นรูปหลอกเรานะครับผมเป็นรูปหลอกเรานะครับพันนี้นี่ห้าหมื่นห้านะครับผมจะให้ตาคำโขอนะครับผมมีคนอยากดูนะครับว่าเอ้ยพี่มุกก้มีไม้เตียบไหมพรับวะ แล้วก็มีมาใหม่ของผมนะครับคันนี้ไมติกคันนี้มาใหม่เลยดูยหลังผมเนี่ยคันนี้คันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับคันนี้ก็ติดจองอ่าสวัสดีคนดูหนึ่งคนครับเข้ามาก็ฝกกากคนไรก็เสดเลยพี่น้องเด้อนะผมนะอ่ะเดี๋ยวเปิดกล้องไรเลยเปิดกล้องเลยดีวยกว่าเนี่ยไอตาคัมคอนะครับไมติกเอาแต่คนงบน้อยแต่ยังมีรถขี่หัวสั้น,นมเมาเลยนะผมคันนี้ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับผมนะ ห้าหมื่นห้าพันบาทเครื่องเกียร์เทสผ่านนะครับผมนะเครื่องเกียร์เทสผ่านเลยนะผมนะเครื่องเกียร์เทสผ่านนี่เลยนะครับผมนะคันนี้ห้าหมื่นห้าพันบาทติ๊กเกอร์เดิมมันอยู่เลยนี่ติ๊กเกอร์เดิมสวัสดีครับผมเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้ไลฟ์สดยูทูบนะครับไม่ไลฟ์ส่งยูทูบนานแล้วนะครับผมนะคันนี้ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับสนใจก็มาเอาเลยนะครับผมไม่ซีเรียสเรื่องสภาพนี่เขาไลค์เขาสวนนะครับนี่ผมคุ้มนะครับคันนี้เครื่องเกียร์โค้ดเครื่องเกียร์กินขาเลยนะ มันเกียวกินขาดแล้วคันนี้ไอ้ดูครับนี่คนโคตรหล่อเลยนะครับผมนะนี่นคนโคตรหล่อเลยนะครับผมนี่จะจะให้ตามขอนะครับผมอแต่คนงบน้อยแต่ยังมีรถสี่อ่าสวัสดีครับพอมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไอ้ดูนี่ครับมือเปิดรุ่นใหม่ของโลกนะครับผมเนี่แต่เก็บเดิมนะแต่บอดีด้เดิมเลยคันนี้ไอ้ดูครับเบา บาะรุ่นมีเลี่ยมเลนะครับผมนะเดี๋วยวไปากันบ้างครับผมพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผมพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมอ่าเครื่องเกียร์ติดง่ายมากอันนี้เน,นี่ขับได้นะราคาเนี่ยมันขับได้ด้วยนะแอร์แอร์เย็นนะครับแต่ต้องเย็นธรรมชาติแอร์เย็นอยู่ต้องเย็น,ยนธรรมชาตินะครับผมเรื่องเครื่องนี้หายห่วงเลยบอกรถเก่าขนาดนี้ผมคัดรถนะ แอร์เย็นแต่ต้องแอร์มีตลุมนะครับผมนะแอร์มีตลุมเต้อเติมยางเลยนี่นน่าจะเย็นแล้วแหละคันนี้นะาพูนไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับเครื่องเขามีอะไรเนี่ยดูไปดูมีดูนะครับนี่สีแตกคุ้ม,มแล้วทำไงสีเรื่องสีอย่างผมบอกไปแหละก็คุ้มนะคันนี้ไม่ันเรื่องสียังไงก็คุ้มอ่ะผมบอกเลย เดี๋ยวยิงสนุน5สน L นะครับวอะไรธรรมดานะครับเชิาคุรนิดน่งเลยคานหน้าดื่มเฮ้ยคานหน้าอยู่ครบนะครับคานหน้าได้ดื่มเลยดูนะครับมีดื่มโรงงานนะครับดื่มโรงงานเคลื่อมือเจ้าโคตรดี่เรื่องนี้ปั้นที่ใหญครับเจ้าม่ความไม่อายแน่นอนนะครับ เราก็รวมอ่ะต่อให้เป็นร้อยก็ไอนะผมบอกเลยลเครื่องมันไม่ดีอ่ะดูรครับตึงเร่งเลยเฉพาะเครื่องมันเนี่ยเฉพาะเครื่องไมตี้เนี่ยเหรอเขาขายากา 3, 4, ันรละสามสี่หมื่นละครับแต่นี้เนี่ยคุณได้ทั้งรถดทั้งเครื่องห้าหมื่นห้าคุณได้รถได้ทั้งเครื่องเลยนะครับห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับเอาเลยห้าหมื่นห้าพันบาทเลยทั้งรถได้ทั้งเครื่องนะครับผมได้ทั้งรถได้ทั้งเครื่องเลยเครื่องเกียร์ก็เทสผ่านด้วยนะครับอันนี้ครับสบายครับทางไกลได้นะครับ ผมบอกเลยขับไปกรุงเทพอ่ะเครื่องอ่ะเครื่องเครื่องก็ดีอยู่แล้วอะ่ะเดี๋ยวดูเลื่องเครื่องใหดูนะน,นี่อ่าแค่เครื่องก็จริงเจ้าพูดคุยไลฟ์สดกันได้นะครับผมนะอันนี้ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับภาษีมันขาดเดี๋ยวถ้าสุกลงกันได้เดี๋ยวผมต่อให้แล้วผมต่อให้ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ เก่งก็มีนะครับเก่งสามหมื่นเก้าครับซูรุณาวีออสนะครับคันนี้ซูรุณาวีออสสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับเครื่องเกียร์ก็เทสผ่านนะครับผมนะคันนี้เครื่องเกียร์เทสผ่านนะครับสามหมื่นเก้านะครับแล้วก็นี่ครับบิ๊กเอ็มนะครับบิ๊กเอ็มแคร็บเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับมีเอฟซีหลายท่านบอกว่าจะดูรถในร้านเรานะครับผอมาก็จะให้วันนี้ไลฟ์สดให้ดูนะครับไมตี้เอ็กนะครับผมไมตี้เอ็กซแปดหมื่นเก้าบาทสี่ประตู คอนเทียตอนเดียวนะครั 29, บผมคอนเทียตอนเดียว99,000บาทนะครั 99, บ99,000บาทถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมไมเท็กเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทก็ม mm ีนะครับผมคันนี้พร้อมคลอกเลยแอร์เย็นเพลยงเพาะพวงมาลัยพาวเวอร์นะครับผมสนใจพวงมาลัยพาวเวอร์ทุกคันนะครับนี่ให้ดูนี่ไอเย็นเพียงเพาะพวงมาลัยพาวเวอร์นะครับผมนะคันนี้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมนะแล้วก็บิ๊กเอ็มนะครับบิ๊กเอ็ม 99,000บาทนะครับ99,000บาทคันนี้น้ำมันเครื่องเกียร์คันนี้น้ำมันเครื่องกรองนล้วมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วซื้อไปอพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแต่ว่ารถเติมนะเดี๋ยวค่อยดูเนี่ยมาเขาก็จะบอกว่าเอ้ยเราขายแพงอะไรลยเนี่ยจะบอกว่าได้คุณภาพทุกคันไปให้ดูเนี่ยคันนี้99,000มื่นะครับพี่เอ็มเมาเลยจอโค้งด้วยเครื่องแดงหายากนะครับเครื่องแดงคันนี้หายากเลยนะครับผม เครื่องแดงช่วงนี้หายากมากนะครับผมนภะิกียกติเขาเล่นกันเยอะอยู่นี่นดูภายในภายในสวยเลยนะครับนี่ภายในสวยนะครับราคาเก้าหมื่นเก้าให้ดูรายการซ่อมผมนะเด่คเขาว่าเอ้ยคุณขายเพลเนี่ยคุณทำทำอะไรให้เราไหมเอาให้ดูรายการซ่อมเลยเนี่ยครันนี้นะ้าคัดแร์เ,เปลี่ยนใหม่นะครับผมแล้วก็ยกเกียร์แล้วก็เปลี่ยนซีนเกียร์หรือว,ว่าซีนคอหลังใหม่นะมันะ หมดไปพันสองพันแปดนะครับผมนะสองคันนี้เลยนะค่าแรงอะไรต่างๆเนี่ยหมดไปทั้งหมดสามพันสามมีราการซ่อมจริงนะครับผมผมบอกเลยผมซ่อมจริงทุกคันน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับน้ำมันเครื่องพร้อมกองซื้อไปก็พร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวสตาร์ทรถดให้ดูโอเคนะครับเครื่องเกียร์สตาร์ติกง่ายนะครับผมบาทเดียวเลย เรื่องแอร์แอร์ฉ่ำๆแอร์ที่สัตว์ในแอร์เย็นดีนะครับบอกเลยเครื่องแรงอ่ะเดี๋ยวดูซิงเกิลเจอร์กันบ้างอันนก็จะไฟฟ้านะครับนี่มนก็จะไฟฟ้าแหละอือขึ้นลงได้ปกตินะครับผมใช้งานดีด้วยนะครับเดี๋ยวบอกเราว่าซิงเกิลเจอร์ที่เครื่องเดี๋ยวเกลือให้ดูซิงเกิลเจอร์ที่เครื่องนะครับเครื่องแห้งมากอันนี้ ไปให้ดูไปให้ดูลองคุณรงคาต่างสวยนะครับคันนี้คุณราคาต่างสวยเดี๋ยวไปให้ดูนะครับนี่ครับเกอร์ยุนแดงเลยนะครับเครื่องแดง B D 2 5เดี๋ยวผมเข้าฝักระวตรงกันแป๊บนึ่งนี่เครื่องแดง B D 2 5ครับ เครื่องหายห่วงนะครับนั่นมีควันนั่นมีไอเราจะต้งให้ดูครับอโอเคนะครับเครื่องเครื่องนี้หายหมดเครื่องเจ๋อๆเ,เลยนะครับพวงมาลัยพ p ว w e r นะครับเครื่องพวงมาลัยเวอร์นะครับจะเป็นพาวเวอร์ธิ์ตั้งนะครับผมปูมมแลนกันนี้ผมกล้างให้ใหม่นะปูแลนล้างให้ใหม่แล้วนะครับผมกมันนะี้เห็นไหม น้ำสีเขียวเลยนะครับการันตีว่าซื้อไปพร,รปอ้อมใช้งานานะครับน้าสีเขียวคู่แรล้างให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับซื้อไปพร้อมใช้งานซื้อไปพร้อมใช้งานนะครับผมราคานี้นะครับผมคันหน้า,ดา,นนาดนได้เดิมครับคันหน้าเดิมเลยคันหน้าเดิมเนี่ยบอดี้เดิมไปเดิมเนี่ยจะขินไม่น้ำจนอยู่ทุกตัวนะครับอย่างคันนี้จะขินไม่น้ำอยู่ทุกตัวเลยคันหน้าได้เดิม ปูต่างๆ้เดิมมาเลยครไม่เคยขยับเลยนะครับรถปลากระปูนจะค่อยดูอ๋อจะมือแดงแล้วเนี่ยีเดิมโรงงานนะครับอันนี้เผื่ออะไรเดิมโรงงานจากโรงงานเลยเทตเิมนะเทติมนะครับนี่บุดเดิมนะครับน,นริสัทบริสัทบิ๊กเอ็มพามไปซื้อตะก,กุลฟอนเทนตะกุลบิ๊กเอ็มอะ หมุดเดิมนะครับตระกูลนาวาร่าก็เหมือนกันนะครับตระกูลนาวาร่าจี่อยู่ศูนยเนี่ยพี่เขาหมุดเขาจะเป็นแบบนี้เพี่หมุดเดิมเนี่ยหมุดเดิมจากโรงงานนะครับของพวกนี้ให้รูเครื่องเนี่ยผมชอบมากเครื่องอันนี้พาน่าดิมเลยนับพาน่าดิมเลยซึงงัดเดิมนะครับเห็นมวดต่างๆให้ดิมครับโคตรเลยใสุดท้ายเครื่องอันนี้เครื่องก็ไม่รั่วไม่ซึมไม่ยืดนะครับอันนี้ทอยเอเดอร์วิ่งวิ่งแดงมากอันนี้ ถ้าควันไม่ไอานะครับถ้าควันไม่ไอาผมไม่เอาเข้านะบอกเลยถ้าพวกเนี้ยถ้าควันดังไอมันมันไม่ค่อยจุกผมไม่ค่อยเอาเข้านะผม,ผม,ผมนะคุณยังรถสวยนะครับบอกเลยมาให้ดูคูร้าตรงนี้อ่ะคูร้าตรงนี้ล้างให้ใหม่แล้วนะครับผมอันนี้เก้าหมื่นเก้าแล้วครับซื้อก็พร้อมใช้งานเลยแต่ผมก็จะบอกว่าแพงนะคุณก็ลองซื้อรถราคาสามสี่หมื่นมาซ่อมหมูก็ได้แล้วคุณก็จะรู้ว่ารถพวกเนี้ยมันมันไม่ได้แพง ครับมันไม่ได้แพงอย่างที่คุณคิดมันถูกกว่าด้วยซ้ำเพว่าหนึ่งอ่ะเราซื้อสภาพยังไงมันก็คุ้มกว่านะครับเรื่องเครื่องพ่อเลยผ้าสีเต็มปีหกแปดนะครับเรื่องเครื่องนี่หายห่วงเลยนะครับแอร์นี่ยังหนาวเลยไอ้ช่ำช้ำนะครับผมแอร์เย็นจะตัวไฟฟ้าจะตัวไฟฟ้าใช้าง,งานได้จริงนะครับรุ่นนี้ก็ตัวไฟฟ้าด้วยคันเนี้ย ที่ตั้งกระจุยไฟาร์มมาให้โคตรคุ้ม่ะโคตรคุ้มเลยติ๊กเกอร์เดิม,มยังอยู่มันมีหนามีบางมากแต่โดยรวมมันก็ติดบ,บางอ่ะไปดูเรื่องเซสซีหน่อยคันนี้มาจากเพ่รถผมมีที่มาที่ไปนะครับผมบอกเลยเรื่องคารซีต,ต่างๆก็ยังสวยนะครับคารซีบอดี้สวยนะครับเรื่องคารซีนี่หายห่วงเลย นะครับคันนี้เก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคาก็ต่อรองกันได้นะครับเดี๋ยวผมโอ,โอ,โอ,โอนให้สนใจนะครับโลยทูร้านเก่งรถบ้านศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสองเก้าสามสี่สามหนึ่งรถคันนี้พร้อมใช้นะครับเรียงเรียงแง่ตัวบ,บอดี้เดิมมากนี่รถเดิมไม่เดิมมันดูไม่ยากหรอกครับเห็นไหมเนี่ยแคบสันได้เดิมเห็นไหมตัวส่วนเดิมภายในแคบก็ได้สวยๆนะครับต้องแอร์แอร์หนาวมากเลยนะครับอแอ,แอาานะรแอ์อย่างหนาวเลย แอร์หนานถ้ามีผ้าห่มก็ได้ตุ้มมห่มมอยู่นะครับรุ่นเนี้ยดูผมบอกเลยนะว่ารถมันสวยนะครับเครื่องคงกินขาแล้วต้แนแดงด้วยเครื่องส,ส,สีแบบส,สวยอ,ะอ่ะอ่ามันมีพัดมันมีไอนะครับเจ็ดหนึ่งเก้าเอยเก้าหมื่นเก้าเบาเลยพานหน้าเลย อันนี้คันหน้าสวยมากอันนี้คันหน้าสวยกิ๊บเลยเครื่องเรียบร้อยนะครับเนี่ยบ่อน้ำระบบคนดีปั๊มปั๊มแห้งมากก็ไปเจี่งคันนี้ก็มีลูกค้าจองอันนะ MC YouTube เหมือนะครับจองของผมเราต้องขอบคุณ MC ดูคลิปนี้นะตอนนี้ผมใส่โค้งแล้วนะครับผมใส่โค้งแล้วเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จผมก็จะเอารถไปเปลี่ยนอันมันเครื่องให้ นะเบอร์บบแอร์นี่แอร์แบบโอ้ยแอร์นิสสัตว์นะมันหนาวอยู่แล้วนะแอร์นิสสัตวนะให้ดูเอกไปดานต่างสวยนะครับรถเหนือต้องมีการเจิมบนมือทุกคันนะขนาดรถผมจะมีเลยแอร์เย็นมากอันนี้แอร์เย็นจนหนาวอ,ะอ่ะอ่าโอเคนะครับเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะนะครับนี่แล้วก็คันนี้นะครับไม่เตี้ยเขียว ม่เจ๊เขี่ยคันนี้ FC YouTube จองแล้วนะครับคันนี้เอต้องเอคูณ FC ทางเท่าเทนจังหวัดนครพนมบ้านผมนี่แหละบ้านฮเฮานี่แหละครับผมติดจองกันนะครับคันนี้ก็ FC มาทาง YouTube บอกว่าวิ่งมาดูเลยจากเท่าเทนกลัวจองไม่ทันนะครับคันนี้ติดจองแล้วนะก็อันนี้โอกลูกค้าซื้อเพิ่มอีกครับโคกลูกค้าซื้อเพิ่มอีกนะครับคันนี้ราคา95้0 0จะลดให้ลูกค้า9 0้า0ื่นนะครับเปลี่ยนทา้น้วมันเครื่องให้ด้วยนะซื้อครอบเพิ่มอีก4 0 0พันก็พอดีเป็น94,000ก้ลูลค้าช่ยๆกันซื้อ,อ่นะะครัับนะอนอนี้่ี่ พร้อมพอมนะครับติ๊กเกอร์เข็บข้างเดิมอยู่ครบเนี่ยลายแท้น,นะครับี๋ยวจะมีข้อใหม่อยู่นะไม่ติดไม่ต้องเสียใจผมกำลังไปเอาคันนี้มาอยู่เนี่ผมเอาคันนี้มาอยู่ดูหลังผมเนี่ยผมขึ้นรูปให้ดูอ่ะคันนี้อยู่ด้านหลังผมนี่นะครับนี่เดี๋ยวผมไปเอารูปมานะครับวันนี้น่าจะได้มาประมาณพรุ่งนี้แหละนะครับผมน่าจะได้จะได้มาประมาณพรุ่งนี้นะครับคันนี้ก็สนใจก็ติด่อมาได้นะครับผมนี่คันนี้มีลูกค้าจองแล้วนะมีเอฟฝาแดง ร,รฝาแดงฝาแดงก็ยังอยู่นะครับแต่ดูเครื่องนี่โคตรแห้งเลยแปบไม่ร่วไม่ซึมไม่เยืมเลยโอสามสิบปีนะบอกเลยตัวสามสิบปีสภาพนี้มันหายากอนนะไรทุกวันเนี้ยเด็วก็จะลืมนะครับไม่เจ๊เขียบออคิดถึงกันด้วยนะครับผมคิดถึงกันนะอันนี้ก็เอาใจคนรบน้อยเหมือนกันนะครับไม่เจ๊กเขียบเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับเจ็ดหมื่นเก้าบาทสีแตกนิดนึงนะครับสีแตกนิดเดียว ให้ดูจิ0หมื่นเก้าพันบาทมันขับได้ไหมอ่าเครื่องติดได้นะครับผมราคานี้พร้อมโคกอ่าคันนี้จิตหมื่นเก้าคันนี้เจมุ่นเก้านะครับผมพร้อมโคกนะครับคันนี้ก็พร้อมโคกมาให้ ครับเจ็ดหมื่นเก้าคันนี้ก็เก้าหมื่นเก้าหรือไม่เจ๊กผมนะครับไม่เจ๊กผมเก้าไม่เจ๊กผมห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับผมไม่เจ๊กผมห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับผมแล้วก็มีทันเดอร์ด้วยทันเดอร์ก็มีนะครับทันเดอร์รถผมเองนะครับคันนี้ทันเดอร์เป็นรถใช้งานผมเองไทเกอร์ iker, ก็เป็นรถใช้งานผมเทปอาร์ก็รถใช้งานเหมือนกันแต่ทันเดอร์เปรถผมเองนะครับคันนี้เป็นรถผมเองผมใช้ทุกวันนะคันนี้ทันเดอร์ใช้ดี ไอ้นี่ผมก็ใช้ทุกวันเลยฮันเดอร์เนี่ยผมขับตลอดเลยฮันเดอร์คันนี้ผมจะใช้ขับตลอดมากที่แรกก็จะไม่ขายแหละซื้อไปก็จะไม่ขายแต่คิดไปคิดมากก็เลยชอบก็เเอาไปใช้นะบนี่คันนี้มาจะกเพะนะแต่ว่าโอนเข้าไปนะคหนุ่มเรียบร้อยแล้ว,ลวนี่ให้ดูให้ดูฮันเดอร์สวยนะครับพาสีเต็มปี68นะไม่ได้ขายนะคันนี้แต่ให้ดูว่ารถเดิมมาก